วิทยาลัยสารพัดช่างอุบล แหล่งฝึกฝนวิทยาการทันสมัย ทักษะเยี่ยม
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการแนะนำแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจเรียนแล้วดีจริงไหม สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวจิตนาพรธรรม สอง นางสาวเฟื่องอดายนสุข และดิฉันนางสาวดาวประสุขบุญพงศ์
ค่ะก่อนที่เราจะไปแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจเราก็จะไปไหว้พระพิษณุกันก่อนนะคะ
ผู้วินัย เขาภาคภูมิใจสถาบันมันศึกษา องค์วิษณุกรรมย้ำใจในอาชีพ สุขที่ส่องทางสร้างชีวา
ต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์อาจารย์ในแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจกันนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ชาญชัยชัยคำกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ในแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเราเรียนจบในระดับชั้น ปวช และ ปวส สามารถทำงานอะไรได้บ้างคะ
ครับสำหรับนักศึกษาที่เรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับที่จบระหว่างระดับชั้น ปวช และก็ ปวส นะครับถ้า ปวช นะครับเราสามารถที่จะเรียนต่อแนะนำให้เรียนต่อนะครับแต่ถามว่าถ้าอยากไปทำงานได้ไหมก็ได้นะครับแต่เราก็ยังเป็นลักษณะของลูกจ้างนะครับหรือลักษณะของแรงงานที่คิดแบบรายวันอยู่นะครับ ก็คือ ในส่วนของ ภาระงานหรือ ลักษณะของ สายงานของเราก็ยังเป็นเหมือน ลูกลูกจ้างรายวันอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นปวสนะครับถ้าเป็นปวสนะครับถ้าเราเรียนจบระดับปวสแล้วนะครับถ้าเราไปทำงาน ก็ทำได้นะครับมีสาขาหรือมีลักษณะของงานที่รองรับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของรัฐบาลเอกชนเยอะแยะนะครับเราสามารถที่จะไปสอนลักษณะของข้าราชการได้เช่นลักษณะกพนะครับข้าราชการกพหรือเราจะเรียนไปแล้วก็ทำงานไปด้วยก็ได้นะครับนี่คือลักษณะของสายอาชีวะก็จะประมาณนี้ โดยเฉพาะในทุกวันนี้นะครับถ้าเรียนต่อเรียนในสาย คอมพิวเตอร์ธุรกิจหรือเทคโนโลยีสารสนเทศหรือเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวันของเราหรือเป็นผู้ประกอบการหรือสร้างธุรกิจของตัวเองได้เช่นทำลักษณะของยูทูบเบอร์ นะครับรีวิวสินค้าหรือลักษณะของอีคอมเมิร์ซอีพาณิชย์ต่างๆได้นะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ชาญชัยชัยคำนะคะที่ให้พวกเราสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์นักเรียนที่อยู่ในแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตั้งใจเรียน เพียรขยัน อ่านค้นคว้า
ตอนนี้เรา ก็อยู่กับนักศึกษาชั้นปวชสามแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อรุ้งค่ะ
ชื่อนุชค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจคะ
ที่เลือกเรียนสาขานี้ก็เพราะว่าอยากจะเขียนเว็บไซต์เป็นเพื่อจะได้ไปพัฒนาเป็นเว็บไซต์ของตัวเองค่ะ
นุชล่ะคะ
เพราะว่าชอบในการตัดต่อค่ะ แล้วก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ จึงเลือกเรียนสาขานี้ค่ะ
ค่ะเราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าทำไมสองคนนี้ถึงเลือกที่จะมาเรียนแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ก็ขอขอบคุณทั้งสองคนนะคะที่ให้พวกเราสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์นักศึกษาชั้นต่อไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับนักศึกษาแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อจี้ค่ะ
ชื่อเจนนี่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาเรียนแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจคะ
เพื่อเอาไปต่อยอดในอาชีพในอนาคตค่ะ
ศึกษาหาความรู้ในด้านที่ตัวเองไม่มีค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณน้องๆมากนะคะที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์นักศึกษาชั้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับรุ่นพี่แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อนัทครับ
ค่ะ ทำไมพี่นัทถึงเลือกที่จะมาเรียนในแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจคะ
ก็ครับที่เลือกมาเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจเนาะคือที่สอบช่างเนี่ยเป็นวิไลที่แบบครูเนี่ยสามารถที่จะ contact กับนักเรียนได้แบบคือเข้าใจง่ายนะคือนักเรียนในห้องนี้ก็มีน้อยแล้วอาจารย์เขาก็ดูแลทั่วถึงและที่สำคัญเรื่องค่าเทอมสำคัญมากถูกบางที่นี่เก้าพันหมื่นกว่าแต่ที่นี่แค่สองพันสามพันนะฮะแล้วอาจารย์ที่แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะโดยเฉพาะหัวหน้าแผนกเลยนะครับดูแลดีมากพี่นี่แบบโอ้นี่อาจารย์เขาดูแลดีขนาดนี้เลยเหรอแบบคือมันตื้นตันอะเหมือนพ่อเราคนหนึ่งพูดแล้วน้ำตาจะไหลแต่แบบชื่นชมชื่นชมอาจารย์ท่านนะดูแลดีครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่นัทมากนะคะที่ให้พวกเราสัมภาษณ์ในวันนี้
ขอขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ะ เราก็จะเข้าไปดูการเรียนการสอนในแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจกันนะคะ
เพียรขยัน หมั่นค้นคว้า หวังอนาคตรุ่งเรืองประเทืองไทย ในร่มเงาของความรื่นรม พันไม้ผสมเขียวขจีสีสดใส อาคารอยู่เย็นเป็นสง่าวิทยาลัย สาราธรรมน้อมนำใจให้ทว เลือดหมูเหลืองเรื่องรองของโสพิน ผิวสวัยหน้าแดง
ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังติดตั้งโปรแกรม เอส พี เอส เอส ค่ะ
ไม่ใช่ทำอะไร
ค่ะ จากคลิปนี้เราก็จะเห็นได้ว่าแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเรามีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย
ค่ะ พวกเราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ พวกเราหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์และแนวทางในการตัดสินใจสำหรับนักเรียนนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่จะมาเรียนต่อในสายอาชีพ พวกเราขอขอบคุณค่ะ
ผิวสวัยหน้าแดงดินกินปากมา วิทยาลัยสาร